ค่ะท่านผู้ชมคะกราบสวัสดีนะคะแฟนคลับแฟนช่องนะคะทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนผู้ไทยนะคะพี่น้องแอดบ่ได้พาแฟนคลับมาหายางงาโดนแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องเมื่อนี้ไปไหว้ยางงาแหน่จักหน่อยนะคะท่านผู้ชม ใส่ล่ามาไหว้จักหน่อยบ่ได้มาหาเพิ่นโดนแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวแอดจะถ่ายให้เบิ่งนะคะหลายหลายงวดนะคะหลายหลายครั้งที่ผ่านมาถามว่ามีคนโชคดีบ่มีค่ะพี่น้องค่ะท่านผู้ชมค่ะแต่ก่อนก็มีแต่จอมปลวกซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะมีคนโชคดีมีโชคลาภเพิ่นก็สร้างศาลสร้างหยังปูกระเบื้องก็หยังให้นะคะเอาสุดเอาหันเอานี้มาถวายเนาะพี่น้องเนาะกระโดนแล้วแอดมินบ่ได้มาหาเพิ่นโดนแล้วนะคะเมื่อนี้ก็เลยว่าขึ้นอยากแวะมาหาเพิ่นนะคะมาไหว้ย่ามาขอพรจากย่าแหน่จักหน่อยนะคะกสิพาพี่น้องส่องส่องเลขนำนะคะเทื่อพี่น้องมีโชคลาภนะคะเดี๋ยวแอดมินกะสิส่องให้เบิ่งพี่น้องกะเบิ่งไปนำกันนะคะแล้วก็ขอเอานะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตจุดธูปก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะขอไฟแช็กนะคะบุญมากกับบุญทำน้ำสุกเห็นเลขบนนั่นนะ
ย่าง่าก็ให้เลขสามคือกัน
เนี่ยผู้ใดมาทาบเอาคือสัตว์แต่บัดนี้ป้าสิมาสามหยังโมแมนเด้อพี่น้องสองสี่ห้าแม่
เห็นอยู่ตรงไหนสองสี่
โอ้ยมาสัตว์คักสัตว์แน่แท้นี่สองสี่ห้าเนี่ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะที่แรกแอดว่าเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องดูดีๆนะคะสองสี่ห้าชัดมากค่ะเดี๋ยวแอดขอตั้งขากล่องก่อนนะคะเดี๋ยวแอดจะไปจุดธูปพร้อม
มาก็บ่เห็นเลย
โอ้ตีพี่น้องคะเป็นบริเวณนี้นะคะที่แอดเข้ามาเมื่อกี้นี้นะคะแอดเห็นเป็นตัวเลขเลยนะคะเป็นตัวเลขที่ชัดนะคะท่านผู้ชมพพี่น้องลองเบิ่งเด้อว่าเป็นคือแอดเห็นบ่เห็นเป็นสองสี่ห้านะคะขอไฟแช็กหน่อยค่ะเดี๋ยวจะจุดธูปด้วยนะคะสาธุเด้อย่างานะคะเขาเอิ่นเพิ่นว่ายางงานะคะสถานที่นี่ก็คืออยู่กับเอ่อปูล้านตุ่มนะคะไอ้บุญมีผีล้านตุ่มนะคะอันนี้คือยางงาพี่น้องขอโชคนำยางงาพี่น้องค่ะผู้ใดผู้ใดมากอ่ะให้ขอขอเอาน้ำเพิ่นก็ได้โชคกันโชคดีมีโชคลาภกะจังมาไหว้เพิ่นก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะคะกะสั่นกะบอกให้เพิ่นไปบอกให้ฝันก็ได้ บางคนก็ขอเล่าขอฮานอย แต่ว่าวันนี้เราจะขอหวยรัฐบาลไทยนะคะ แอดจะขอรัฐบาลไทย
เอาเด้อย่าเด้อ ขอสามตัวตรงๆเรื่องงวดนี้ วันที่สิบหกพฤศจิกายนเด้อย่าเด้อ
บ่ได้มาหาย่างาดนแล้ว น่าจะครบปีแล้วนะ ท่านผู้ชม
ผมมาขอกับย่ามื้อนี้อะ
ผู้ใดบ่ได้มากก็ให้ส่องนะคะ คือมันอาจจะไม่สะดวกในการเดินทางเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็คือให้ส่องเอาขอเอานะคะ แต่ว่าข้อยเห็นเลขชัดๆเด้ สาธุเด้อย่า ลูกหลานอันอย่าตื่นอย่าถ่วงเด้ ลูกหลานมาขอโชคลาภก็ให้ให้มีโชค เอฟ ซี เพิ่นบ่ได้มากะให้เพิ่นเห็น นี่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  อันนี้เลขอีหยังพี่น้อง อันนี้สามบ่ อันนี้จะคือเลขสามเนาะ อันนี้ก็คือสามไหม เมื่อกี้เจ๊ตังว่าเห็นสองสี่ห้าแม่นบ่บุญธรรม นี่ไหม อัน อันนี้มันจะเป็นสองสี่ห้า
ซอยกันเบิ่งเด้อครับเด้อ
นะคะท่านผู้ชม สองสี่ห้า แต่ว่าอันนี้เพิ่นเป็นเลขสามพี่น้อง อันนี้อาจจะเป็นสามตัวบน เดี๋ยวเบิ่งก่อนอันนี้จะเป็นน่ะ น่าจะเป็นสาม สามเจ็ดพี่น้องเลย อันนี้จะเป็นสามเจ็ด สองสี่ห้า แล้วก็สามเจ็ด นะคะ สองสี่ห้า แล้วก็สามเจ็ด อ่า เดี๋ยวท่านผู้ชมรอลุ้นเลขธูปไปนำกันนะคะ บริเวณข้างๆเพิ่นกำลังเอ่อรถไถกำลังปรับสวนนะคะ สวนอ้อย ก็อาจจะได้ยินเสียงเอ่อ อยู่สวนอ้อย ปกติอันโพนอันนี้แบบว่า เพิ่นมาขอโชคกะสิแปลนคักถ้าได้พี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้อาจจะเป็นหน้า ช่วงเฮ็ดเวียกนะคะ ก็เลยบ่บ่บ่อันนั้นบ่แปลนเนาะพี่น้องอาจจะบ่ค่อยได้มาเพิ่น ยากไร่ยากนาจั่งซี้นะ ตัวเลขชัดหรือเปล่าเนาะ เลขอาจจะบ่ค่อยชัดนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆนะคะ สามตัวนี้มั่นใจสองสี่ห้านะคะ สองสี่ห้ากับสามเจ็ดนะคะ เจ้าเห็นเป็นตัวใด โอ้อันนั้นก็แม่นตินั่นนั่นน่ะ นี่แม่นี่แม่ป๊าดคือสัตว์แต่อันนี้เลขอะไรบ่มีหยังเนี่ย นี่แม่
เลขสอง
อันนี้ นี่มันเป็นหาได้นี่ โอ้อันนี้บอกเอออันนี้สอง ก็นี่นะ อันนี้ก็เป็นสาม ห้าสองสาม อันนี้ก็จะคืออันนั้นไหมจะคือหนึ่งเก้าไหมอันนี้หนึ่งเก้า อาจจะเป็นไปได้เด้ คนละจุดนะคะพี่น้องที่แอดเว้านี่สิเป็นอีกคนละจุดอีกจุดหนึ่งนะคะ แต่ว่าให้พี่น้องส่องอยู่นี่ซะก่อนแอดว่าอยู่นี่เนี่ยเพิ่นก็เขียนให้อยู่ โอ้ยเพิ่นให้ชัดแหมเบิ่งแหน่ โอ้โห
ห้า สองสาม สองสามเจ็ด เลี่ยงกันได้ดิ
อืม
สองสามเจ็ด ซอยกันเบิ่งเด้อครับเด้อ
ถ่ายดีๆนะคะเจ้าบ่เห็นไหมนะ ถ้ามองนี้ก็ชัดแล้วนะคะท่านผู้ชม แอดมินว่าชัดแล้ว รอเลขทูบนะคะไม่รู้ว่าจะชัดหรือเปล่าเลขทูบแบบ ค่อนข้างจะไหมช้าอยู่นะคะ ใครเห็นเป็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์นะคะพี่น้องนี่แหละ นี่แหละแอดว่าเฮาบ่ได้รูปเลยแต่ว่าเฮาเห็นเป็นตัวเลขนะพี่น้อง เนี่ย นะคะ สอง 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 สี่โอสี่สอง สี่สองห้า สี่สองห้าอันนี้คือสามเจ็ด เลขทูบเลขอีหยังเนาะพี่น้องเหมือนจะเป็นเลขศูนย์นะคะ ศูนย์มาอีกแล้ว
นี่ก็เป็นตัวเลขของย่าง่าเด้อครับเด้อ ย่าง่าเพิ่นเขียนให้เนาะครับเนาะให้เบิ่งซอยกันเบิ่งเด้อครับเด้อ
แต่ว่าเขาเจ้ารูปไว้ก็ชัดๆเด้อพี่น้อง เอาเบิ่งไปเบิ่งมาเป็นสองสาม เนาะ เอาเด้อย่าให้แฟนคลับแฟนช่องที่เขามาติดตามรับชมนะคะผู้ใดที่ เอ่อบ่ได้มานะคะ ให้ขอผ่านทางช่อง YouTube เอาก็ได้พี่น้อง ตามแรงอธิษฐานของแฟนคลับแฟนช่องนะคะขอให้มีโชคลาภเนาะ นะคะถ้าอยากเฮ็ดบุญก็ ถ้ามาบ่ถือก็โทรหาแอดมินก็ได้นะคะท่านผู้ชม ศูนย์หกสี่ สามเก้าหก เก้าสองแปดศูนย์นะคะ
เห็นเลขอยู่ใบใหม่อะ
ใช่
เนี่ย เลขเก้า
นี่มองไหนเอาสียัง
นี่นะเลขใบใหม่นะ
อ๋อเหรอ บอก
ชัดบ่ชัดเจนแท้
เดี๋ยวใหญ่มองก็เด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ คุณทำเพิ่นว่าเห็นแอเลขเลขอยู่ในใบไม้เลขอิหยัง
เบิ่งฟังนี่น่าจะเป็นเลขเก้า
อ๋อข้อยคือบ่ได้เห็นเป็นเลขเก่าคือเจ้า ข้อยเห็นเป็นเลขศูนย์ห้าแหม ข้อยเห็นเป็นศูนย์ห้าสามแหม
เป็นเลขห้าบ่ฮึ
โอ้ยก็บ่เห็นเป็นเลขเก่าแล้วเนาะพี่น้องเห็นเป็นศูนย์ห้าสามพี่น้อง
ซอยกันเบิ่งเด้อครับเด้อ
แอดมินเห็นเป็นศูนย์ห้าสามแล้วค่ะ
คือเห็นหลายโตแท้ใบใหม่ใบหน่อยๆหนึ่ง
เอานี่ดิ จักแล้วมันเห็นเนาะ เห็นก็คือเห็นละเนาะ เอาตามที่สายตาเห็นเนาะ ศูนย์ห้าสามพี่น้องใบก็ใบน้อยๆหนึ่งพี่น้องคือขยาย
เขียนได้สามโตติ
แมนขยายสุดเลยดินี่ ขยายสุดแล้วนะคะพี่น้อง
เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
เลขธูปอีหยังอะ
ศูนย์เจ็ด เลขธูปศูนย์เจ็ด
บ่ ปาดเลขสิมาออกตัวนี้อีหลีบอกพี่น้องค่ะ ศูนย์เจ็ดคันมีหนึ่งนี่เป็นตรงก็พ่อกลางว่านเพชรเลย <laughs>
เลขซองงวดที่สี่
พ่อกลางว่านเพชรแล้ว แต่ว่าใบไม้นี่แอดเห็นเป็นอ่า ศูนย์ห้าสามพี่น้องเอาเดี๋ยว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 เบิ่งไม้ก็ได้ เบิ่งไม้เบิ่งไม้ เบิ่งไม้คือเป็นตัวไม้เนาะบ้านนี่ ใบไม้ค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งไปเบิ่งมา เบิ่งไปเบิ่งมาผัดเป็นศูนย์เก้าสามแหมโมเมนเลขหาได้พี่น้องบ้านนี่ เอา เอฟ ซี เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อนะคะเดี๋ยวแอดสิพาไปเบิ่งเลขธูปแล้วนะคะ เพราะว่า แอดกะบ่มั่นใจแต่ว่าที่แรกเห็นเป็นศูนย์หาสามเบิ่งไปเบิ่งมาผัด เป็นศูนย์ เป็นศูนย์เก้าสามแหม
เห็นครั้งแรกเป็นเลขเก่าเลย
แม่นบ่ อ่าเดี๋ยวจะไปให้ดูเลขธูปนะคะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะเป็นบริเวณเอ่อ โพนปลวกนะคะจอมปลวกของย่านะคะ ย่างาเอิ่นภาษาลาวมันจังสัตว์ ของย่างานะคะภาษาไทย ภาษาอีสานเขาก็เอิ่นย่างานะคะท่านผู้ชม ย่างาเพิ่นมักสวยมักงามพี่น้องคันพี่น้องมีโชคลาภพี่น้องอยากให้เพิ่นสวยเพิ่นงามพี่น้องก็มาไหว้เพิ่นได้เด้อ เพิ่นเป็นคนสวยคนงามนะคะ เลขธูปที่เห็น อะไรนี่ ศูนย์เจ็ดเอาศูนย์เจ็ดศูนย์บ่ แม่นบ่ฮะ อะไรก็เกิดขึ้นได้เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดมาอีกแล้วบ่ โอ้ my god ศูนย์เจ็ดศูนย์นะคะ
เป็นถ้ำแต่บ่เห็นว่ะ
เอาหน่อยดิ เลขถูก แต่ว่าที่แน่ๆนะคะเห็นอยู่ในจอมปลวกแอดเห็นสามเจ็ด นะคะเห็นสามเจ็ดนะคะแล้วก็สี่สอง สี่สองหานะคะท่านผู้ชม
ให้มุมใหม่กันเด้อครับนะบ่เห็น
ใหญ่เอาใหญ่มาใส่เอา มันสิขยับให้นี่คันขยายแห้ง
โอ้เห็นชัดนะครับ
มันแตก
ศูนย์เจ็ดสอง
อ้อวะว่ามันศูนย์เจ็ดศูนย์บ่
ศูนย์เจ็ดสอง สำหรับเด็กถูกของยางงาเด้อครับเด้อเห็นชัดแล้ว
ว่าเป็นสามบ่ค่ะ
แต่เพิ่นก็ยังบ่สุดหรอกครับคิดว่าจะเป็นเด็กสอง
ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับตัวเลขนะคะที่ แอดมินเห็นนะคะอยู่ในบริเวณที่ทาแป้งนะคะ สามเจ็ดนะคะ แล้วก็สองตัวนะคะ มีอีกอีกจุดหนึ่งที่ถ่ายให้ดูก่อนหน้านี้นะคะจะเห็นเป็นน่าจะเป็นหนึ่งเก้านะคะ ส่วนใบไม้นี่มัน เอ่อศูนย์เก้าสามใบไม้นี่ศูนย์เก้าสามพี่น้องนะคะ แล้วก็สามสามตัวนะคะที่ที่เห็นอยู่ตรงนี้นี่จะเป็น สี่สองห้าค่ะพี่น้องสี่สองห้านะคะท่านผู้ชม ส่วนเลขทูบนะคะ คือหลายตัวแต่นอพี่น้องสิว่าให้เอาแบบว่า อันตามที่เฮาเห็นนะนะพี่น้องแต่ว่าชอบบ่ชอบจังใดก็ค่อยคัดเอานะคะจกเอาอย่าเอาเบิดก็ได้คันว่าหลาย นะคะ คันมักน้ำจังเอาเด้อพี่น้องเด้อ มักน้ำเห็นน้ำจังเอา ส่วนเลขทูปแอดมินเห็นเป็นศูนย์ เจ็ดอีหยังล่ะตัวสุดท้ายสองมันวะ
น่าจะเป็นสอง
ศูนย์เจ็ดสองนะคะท่านผู้ชม
เปิดไฟพร้อม ยานบ่ชัด
ปาดแจงจ้างปางบาดนี่
เป็นเลขธูปของย่าง่าเด้อครับเด้อ ก็เพิ่งมาขอกับย่าง่านะครับ หลายเดือนนะผมมาขอกับย่างาย่างาก็คงจะให้งวดแรกนะครับเนาะ เป็นเลขศูนย์เจ็ดสองครับ นี่เป็นเลขธูปเด้อครับเด้อ
ค่ะท่านผู้ชมสรุปแล้วได้แล้วนะคะเลขทูบนะคะ ศูนย์เจ็ดสองนะคะท่านผู้ชมค่ะเอาสุกๆหวานๆสุกูสุกคนค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะ ทุกการติดตามรับชมนะคะใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะพี่น้องสังเกตเบิ่งนะคะช่วงนี้เงียบเงียบมันมีสมาธิในการส่องหรือว่าขอตัวเลขนะคะ แบบว่า ถ้าคนไม่มีเยอะนี่เราจะมีสมาธิในการขอโชคลาภนะคะแอดแอดคิดว่าจังสันนะคะแอดก็เลยเลือกมาที่แบบว่า คนไม่เยอะนะคะ มื่อนี้ก็คือมาหา เอ่อไอ้บุญมีผีล้านตมแล้วก็คือมาหายางา พี่น้องถ้าเกิดว่าเลขตัวนี้เขานะคะได้โชคได้ลาภน้ำกันนะคะ อยากเอ่อจังซื้อของมาไหว้เพิ่นเนาะค่ะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ ชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะคะ ขอให้แฟนคลับแฟนช่องนะคะโชคโชคมันหมานสุกูสุขคนนะคะ อาจจะไปเสี่ยงฮานอยหรือว่าลาวพัฒนาก่อนก็ได้นะคะ ก่อนที่จะถึง หวยรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ